สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง พ้อกันเช้ามื้อนี้กับวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 พี่น้อง พาเลาะหาเห็ดคือเก่า สิได้เห็ดหยังก็ไปเลาะไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้องว่าสิหมานบ่จ้ามื้อนี้ มาผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะนำกันจ้า ไปย่างป่านำกันพี่น้อง ครึ้มคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆ ฝนสิตกบ่หรือจั่งใด หรือแดดสิออก ไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง ไปจ้า ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดไข่จุ่ม เห็ดไข่เขียวพี่น้อง สองดอก เก็บพี่น้อง ขายาวๆ โอ้ ออกดอกเดียวพี่น้อง นี่ นาสิมีหมู่ ออกดอกเดียว ออกดอกเดียวครับพี่น้อง ดอกเดียวออก เลิกพร้อม ออกจั่งใดล่ะพี่น้องดอกนี่ เห็ดบ่สมบูรณ์ ขาใหญ่จ้ะ ดอกเห็ดระโงกใหญ่ นี่จ้า ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ดอกเดียวคักๆ จ้านี่ ออกอยู่เดินๆ อันนี้ โอ้ ดอกใหญ่คักจ้า ดอกใหญ่ๆ ก็มีดอกเดียวเนาะ น่าสิมีหมู่ พี่น้อง ดอกใหญ่คักพี่น้อง ไข่จ้า ไข่เขียว บานแล้วพี่น้อง ดอกนี่ ดอกนึงพี่น้อง ไข่เขียวหน่อย ไข่น้อยพี่น้อง ไข่จุ่มจ้ะ เห็ดนั่นแหละพี่น้อง จุ่มเห็ดนั่นแหละ เห็ดไข่ เห็ดระโงกพี่น้อง จุ่มหนึ่ง มีหมู่บ่เนาะ หมู่นี่ ดอกนี่ จ้ะ อู้ เห็นแล้วพี่น้อง ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่งจ้ะ ไข่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่งจ้า นี่ สองไข่ อีกสองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งกับไข่หนึ่งพี่น้องจ้า ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งกับดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกพี่น้อง เก็บพี่น้อง เก็บ ออกห่างๆ เลยพี่น้อง เห็ดระโงกก็ได้ มองละดอกสองดอก ออกหมู่บ่ใหญ่จ้ะ ออกห่างๆ ออกห่างๆ พอดูๆ ก็ไคอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เห็ดอะไรอะพี่น้อง สองดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า เพิ่งจ้า
แม่นอยู่แม่นอยู่ ปาดขึ้นมาเบิ่ง เออ ที่ป้าเชียงก็มันหลายแม่
เพิ่งหัว
แกงเสียบอ้าวมันไปกินได้ เอามาถ่ายเอาหนึ่งกัน
เพิ่งหัว
พี่น้อง
เพิ่งไกลๆอะไรอะพี่น้องอะไรน้อย เห็ดดินจ้า ดอกน้อยๆจังแกงแซ่บ อะไรอะจ้าบานละดอกนี่ โอ้อ่อนแล้วพี่น้อง บ่เอามันเสียจ้าไปจ้า เห็ดขาวพี่น้อง ดอกน้อยจ้ะ โอ้อ่อนละจ้ะ เอาบ่ได้จ้ะ เกิดไหม ไข่พี่น้อง ไข่สองไข่ จ้ะไข่หนึ่ง จ้า ไข่เห็ดระโงกขาวจ้า ยังเป็นดอกเลยมองไง ต้องเฮ็ดให้มัน สะอาดสะอาดพี่น้องจังว่าไปเปื้อนหมู่ เห็ดขาวพี่น้อง ดอกนี้แข็งอยู่จ้าเอาได้อยู่จ้า เหลืองพี่น้อง ดอกเดียวอีกแล้วจ้าโอ้งามงาม ออกมองละดอกพี่น้อง แดงจ้า แดงน้อย แดงจ้าพี่น้อง เพิ่ง นี่ล่ะพี่น้องงามบ่ มีสี่ดอกพี่น้อง หมู่นี่ เก็บพี่น้องไป จังมันมีหน่อยโอ้ยน่าสิเป็นหมู่ใหญ่ๆ หมู่น้อยๆพี่น้อง ดอกงามๆเลยเป็นตะแกงแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า สี่ดอกงามๆ ถึงจ้าพี่น้อง นี่ นี่อีกจ้า นี่ ขอบคุณอีกจ้า เก็บเลยพี่น้อง ว่านี่ ลมพี่น้อง เหงาหนึ่งพี่น้อง งามครับ จ้า กรอบครับพี่น้อง ตัดขา นี่จ้า ระโงกขาวใหญ่จ้า มีดอกเดียวพี่น้อง ออกหม่องละดอก โอ้ย หม่องละดอกครับพี่น้องเอ้ย สิหม่องละจักสองดอกสามดอกได้ก็ยังไคเนาะ นี่เราหม่องละดอก นี่พี่น้อง งามงาม ดอกบักใหญ่ อู้ ดอกใหญ่ค่ะจ้า เผิ่งพี่น้อง เผิ่งดังแห เผิ่งไตไก่พี่น้อง ขมเด้อจ้าดอกนี้ แต่ว่าขมแซ่บ บ่ขมคือเห็ดเผิ่งยูคา อันนี้ขมแซ่บพี่น้อง ขมบ่ติดปาก เผิ่งเหลืองน้อยพี่น้อง เผิ่งเหลืองหรือเผิ่งพระนี่ล่ะ เผิ่งขาเตี้ย ทำฟันเด้อพี่น้อง เห็ดทำฟัน ไปปิ้งก็ได้พี่น้อง ไปแกงก็ได้ ดอกน้อยนะ บ่เอาดอก ดอกน้อย เอาแต่ดอกใหญ่ เห็ดไข่เขียวพี่น้อง เห็ดแดงจ้าพี่น้อง จี่เห็ดไข่จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้าเนี่ย ไข่เขียวหน่อยจ้า บานแล้วพี่น้องดอกนี้ งามพี่น้อง เห็นไหม อ้อมโพนเลยเด้อจ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้า นี่อีกสามดอกจ้า สิโพนเดียวกันเด้อพี่น้อง เห็ดไข่โพนเด้อจ้านี่ นี่จ้า วิด ข้างโพนกิ่ง นี่อีกจ้า สองดอก เอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็คงสิพอซ้ำนี่ละจ้าหมานอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้ เห็ดระโงกขาวระโงกเหลืองคือเก่าละพี่น้องเห็ดไข่ ข้างล่างสิเป็นเห็ดไข่ได้พี่น้อง เห็ดไข่เห็ดดิน เห็ดเพิงสู้เห็ดละพี่น้อง บางช่วงบางตอนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนก็หลายหลายมาเก็บ บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอาคันมักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องพิศน้อย Channel ให้นำแน่ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพิศเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า จ้าลงโคกมากอะมาว่างขายจ้าพี่น้อง
ดีมีแฮง อีแฟนก็ไปเฮ็ดงานติ
อันนี้เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวจุ่มอย่างเดียวพี่น้องถาดละ 100อันนี้ก็
เออ อยู่ใส่ล่ะอีแฟนก็
กูเห็นอยู่เงี้ยนไม่ยีโกรธอยู่กูบ่กล้ากว่าเรา
100จ้านี่
เออไปโรงเรียนนี่
อันนี้ก็ 100อันนี้สิมีเห็ด
บักลาก็ไปเฮ็ด
แม่เอ็นเอ็นอยู่
ปวก
งานติ
เห็ดผึ่งสมน้ำเนี่ย
ฝนตกบ่ปู่อยู่ทางพุ่นละ
อันนี้เห็ดไข่ก็มีเห็ดระโงกก็มี เห็ดไข่กระถาดละ 100จ้า
เออนี่ก็บ่ตกมีแต่เอา
มีแต่จุ่มๆงามๆ
มีแต่ฮ้อนแต่เอาเออ
จำหน่ายราคาเดียวกัน
เออเออตอนนี้ละอยู่ดีสำบายเออเออ
ถาดละ 100ละ 100 อันนั้น50จ้าเห็ดไข่บาน
อืมอืม
สำหรับปีก็20 บาท30 บาท
เด็กยังไงล่ะนี่แก้ม
แล้วแต่ถาดน้อยถาดใหญ่จ้า
ได้เหรอพี่น้องบ้านเรา
เห็ดรวมๆ
เอาค่ะ เอาค่ะ
ถาดละ100ถาดละ50
9:30
สีหน่อยก็มือว่านอยู่พี่น้อง
จักบาท
นี่การ
อันนี้จักบาท
100
นี่แม่ค้าจ้ะ
บ่จ้าจักบาทนี่จ้า ซื้อต่อแน่นี่
อันนี้100จ้า
โอ้ยเอานะ
เอาเลยค่ะ
เอาว่าสั่นบานแม่ค้าสิซื้อเห็ดได้บัด
ไม่กล้าสิซื้อ
แม่ค้ามานั่งขายเห็ด
100คือไปตอนพี่น้องนะจ้า
ซื้อไปตอนพี่น้องว่าซั่น
มันสิใส่ถุงให้
ร้อยมันก็พอเอาเลย โอ้ย